มีอะไรอวยพรเพื่อนๆบ้างไหมครับในวันขึ้นปีใหม่
ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ
สำหรับพรุ่งนี้ ครับ
ไทยสมายยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะในทุกเที่ยวบินค่ะ
ครับขอบคุณครับสมัยอะไรครับ
ค่ะ ชมพู่ค่ะ
สมัยชมพู่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีการเดินทาง
ขอบคุณค่ะ
ครั้งแรกของปี 2564 ซึ่งตรงกับ วันสุดท้ายของปีคือ 31 ธันวาคม 2021 และแล้วผมก็เช็คอินเข้ามาด้านในเพื่อจะมารอ เหลาของสมายพัทครับ ซึ่ง บริกร บอกว่ารอสักครู่ครับนี่ครับ ไทยสมายสวัสดีครับ
ค่ะ
เปิดให้บริการนานแล้วยังครับหลังจากปิดโควิด
ตั้งแต่วันที่1ค่ะเดือนนี้เลย
ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนนี้แล้วก็จะเปิดตลอดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะหวังว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับหวังว่าอย่างนั้นครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าโควิดไม่แน่ใจ
ตอนนี้ผมอยู่ในเล้าของ การบินไทยหรือ ไทยสมาย โดยสมายพัทนะครับ สามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็ มีขนม เครื่องดื่ม บริการ ครับ
ตะวันสาดแสงสีสวยโลกนี้เต็มไปด้วยสีและสัน เปิดประตูชีวิตเปิดใจพบเจอสิ่งใหม่ในทุกวัน
น่ารักค่ะ
สวัสดีครับ
สุวรรณภูมินะคะผู้โดยสารแถวแรกเลยค่ะขวามือขวาได้นะคะ
จับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ฝั่งขวาเลยนะคะด้านในนะคะกระเป๋าเก็บด้านบนได้เลยนะคะ
สวัสดีครับผมทศ TaluiTamtawan ครับ เพื่อนๆเคยทำในสิ่งที่ไม่เคยทำใน วันสุดท้ายของปี 64 นะครับวันนี้ 31 ธันวาคม 2564 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่อง
ไทยสมายค่ะ
ไทยสมายเที่ยวบินที่
WE 270ค่ะเดินทางไปสุวรรณภูมินะคะจากหาดใหญ่ค่ะ
บินจาก ใช้เวลา
ประมาณ1 ชั่วโมง 10ค่ะ
มีอะไรอวยพรเพื่อนๆบ้างไหมครับในวันขึ้นปีใหม่
ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ
สำหรับพรุ่งนี้ ครับ
ไทยสมายยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะในทุกเที่ยวบินค่ะ
ครับขอบคุณครับสมัยอะไรครับ
ค่ะ ชมพู่ค่ะ
สมัยชมพู่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกัน TaluiTamtawan ตะลุยตามตะวัน เราไปตะลุยกัน ตะลุยตามตะวัน เราไป กัน ตะลุยตามตะวัน ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ตะลุยตามตะวัน
You ThaiSmiles Airways Captain Punyaseth, First Officer Gordon and the cabin crew would like to thank you for flying with us, and we hope forward to see you again soon. For more information about us, including flight destination, promotion and offers, please follow.
ดีดาดีดาดาดาดีดาดาวดาดีดาดาวดาดาดีดาว TaluiTamtawan เราไปตะลุยกัน TaluiTamtawan เราไปดูกัน TaluiTamtawan ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ TaluiTamtawan
มีทางออกทางเดียวครับ
เราไปตะลุยกัน TaluiTamtawan เราไปดูกัน TaluiTamtawan ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ TaluiTamtawan TaluiTamtawan TaluiTamtawan